สวัสดีครับนี่อยู่กับผม Mr. Alone วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบของ Pirate Rumble นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน ผมจะมาอธิบาย skill ของ S ตัวละครฟรีที่แจกในรอบนี้ก่อนนะครับ โดย skill ของ S นะครับ จะเปลี่ยนลูกแก้วมืดมนเป็นลูกแก้วตรงสายนะครับ และลบ buff เผาไหม้ buff โล่พลังผ่าครึ่งออกเป็นเวลา 5 turn เพิ่มพลังโจมตีตัวละครสีแดง ตัวละครสีม่วง 1.75 เท่านะครับ เป็นเวลา 2 turn skill ไม้ตายจะสามารถอัพ max ได้ที่ 11 turn นะครับ ส่วน skill กัปตัน จะเพิ่มพลังโจมตีตัวละครสีแดง ตัวละครสีม่วง 2.5 เท่านะครับ แต่ถ้าหากลูกแก้วตรงสี จะเพิ่มพลังโจมตีเป็น 3.5 เท่า ค่า HP ค่า RCV อีก 1.2 เท่านะครับสำหรับการหาตัวละครของ S นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นโหมด Level Match ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ ทางตัวเกมจะแจกตัวละครของ S มาให้เรา 1 ตัว และยังแจกลูกแก้ว S แล้วก็คิตตันเพื่อมาปลด Limit Break นะครับสำหรับการเล่นโหมด Pirate Rumble นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 โหมดหลักๆ เลยนะครับ คือโหมดของ Level Match กับ Single Match โหมดของ Level Match นะครับ จะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ โหมด Single Match จะเป็นการต่อสู้กับบอทนะครับ โดยการจัดทีมของโหมด Pirate Rumble นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้ที่ปุ่ม Setup นะครับ กดไปที่ Attack หรือ Defense ก็ได้นะครับ ถ้า Defense จะเป็นการเซตทีมในการตั้งรับนะครับ ถ้า Attack จะเป็นการเซตทีมในการโจมตีผู้ต่อสู้ เพื่อนก็กดไปที่ Attack ได้เลยครับ โดยเพื่อนๆสามารถจัดทีมได้ง่ายๆโดยการกด Auto Edit นะครับ หรือไม่เพื่อนๆไม่ถูกใจ เพื่อนๆสามารถกดได้ที่ปุ่ม Select All นะครับ และเลือกตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้เลยสำหรับโหมด Pirate Rumble นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 สายนะครับ เพื่อนๆสามารถกดได้ดูได้ที่ปุ่มฟิลเตอร์นะครับ เลื่อนลงล่างสุดเลย โดยสายแรกนะครับจะเป็นสายดาบก็คือสายโจมตี สายที่2นะครับจะเป็นสายโล่คือสายป้องกัน สายที่ 3 จะเป็นสายแสงวิบวับวิบวับ จะเป็นสายฮิวนะครับ สายที่ 4 จะเป็นสายโทรโข่งคือ buff ให้กับทีมตัวเองนะครับ สายต่อมานะครับ สายหน้ากาก จะเป็นสายที่ buff ให้กับศัตรูนะครับ เป็น buff ที่ไม่ดีให้กับศัตรู โดยการจัดทีมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไป Copy ทีมของคนอื่นนะครับ โดยเข้าไปที่โหมด Ranking แล้วกดเลือกก๊อปทีมได้เลยครับ ดูทีมเขาว่าเขาจัดทีมอะไรลง แล้วก็ เอาไปลงทีมเรานะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มี ก็กดปุ่ม Auto Edit แบบที่ผมว่ามันจะเป็นง่ายที่สุดนะครับ โดยของรางวัลของโหมด Rival Match นะครับ สามารถกดดูได้ที่ปุ่ม Reward แล้วก็ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ โดยเมื่อเพื่อนๆจบแรงอันดับที่ 1 นะครับ จะได้ตั๋วแดง 800 และก็ธงอย่างละ 5 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมด Rival Match ให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเกมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เพื่อนๆสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับ 1 ใน 3 นี้นะครับ เพื่อนอยากสู้กับผู้เล่นคนไหนเพื่อนๆก็สามารถสู้ได้เลยนะครับ โดยเมื่อจบเกม เราสู้ชนะนะครับ หรือแพ้ก็ตาม ตัวเกมจะให้ตั๋วในการซื้อของในช็อป Rumble เรามานะครับ เพื่อนๆก็กดไปเลยอย่างนี้ผมเลือกสู้กับคนนี้นะครับ แล้วกด to battle ได้เลยครับ สำหรับการเล่นโหมดนี้นะครับ จะเป็นแบบ auto และการใช้ skill นะครับ ก็จะเป็นแบบ auto เช่นกัน โดยโหมดนี้นะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมมองว่าไม่เกี่ยวกับพลังโจมตีสักเท่าไหร่นะครับ บางทีพลังโจมตีเราเยอะเราอาจจะแพ้คนที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าเราก็ได้นะครับ อยู่ที่การจัดทีม ขึ้นอยู่กับดวงอีกด้วยนะครับ บางทีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามออกก่อนเรา เราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ผมก็จะขอตัดจบ การเล่นตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป หลังจากจบเกมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะได้ตั๋ว ในการซื้อของในช็อป Rumble นะครับ แล้วก็จะปรับ rank เราขึ้น อันนี้จะเป็นของรางวัล ที่ผมบอกนะครับที่จะได้ S นะครับ อันนี้จะเป็นลูกแก้วของ S แล้วก็สมุด Up Level Skill สำหรับโหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดของ Single Match จะเป็นการต่อสู้กับบอทนะครับ โดยการต่อสู้กับบอท จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 12 ด่านนะครับ เมื่อเราชนะเราก็จะได้ไอเทมมาอัปเกรดฐานทัพเรานะครับ โดยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตรงช็อป Rumble กดไปที่มุมบนขวานะครับ จะพาเราไปยังฐานทัพนะครับ โดยฐานทัพแรกนะครับ จะเพิ่ม Max Stamina เรา 1 นะครับ ฐานทัพต่อมา จะให้แต้มในการซื้อของในร้านแรลลี่แล้วนะครับ และเนื้ออันต่อมานี้นะครับ จะให้พลังงานเราในทุกๆ 96 ชั่วโมงนะครับ ม้าน้ำตัวนี้นะครับ จะให้วัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครเรา ม้าน้ำตัวต่อมานะครับ ม้าน้ำตัวนี้จะให้สมุดในการอัพ ability เรานะครับ ส่วนถ้ำนี้นะครับ จะให้เงินเรามา max ที่ 500,000 นะครับ สามารถอัพเลเวลได้ 35 ถ้ำต่อมานะครับ ถ้ำนี้ดีนะครับ จะให้คริสตัลเราเพื่อมาปลด limit break ตัวละครนะครับ ต้นไม้นี้ก็ดีเช่นกัน จะให้ผลสายรุ้งเรา1ผลในทุกๆ 93 ชั่วโมงนะครับ สำหรับ 3 เสานี้นะครับ จะเพิ่ม Max HP Max ATK Max RCV เราครับอย่างละ1โดยก่อนจากกันไปผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ